อ่าซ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 าอ่าซาซาซากันนี่กันนี่ไม่ลองเอาอันนี้อันอันไอซาไอซาจูบจูบอันเดะแป๊บหนึ่งทีหนึ่งอ่าจูบจูบอ่าให้ไอซาจูบทีหนึ่งไอซาจูบไอซาจูบอ่าจูบเร็วเร็ว
เอาหอมน้องหน่อยเร็ว
หอมน้องเลยเลย เร็วเร็วหอมหอมฝั่งนี้ฝั่งนี้
นี่หอมน้องหน่อยทีกินกินพอไปแล้วตา
อ่าให้ย่อเห็นด้วยดิ ฝั่งนี้ให้ย่อเห็นด้วย โอ้โห
วันนี้นี่เดี๋ยววันนี้ปีปาก
ฟอดเลยกันนี้ไม่เห็นฟอดอย่างนี้เลย
นี่
หอมน้องดีๆดิ ให้โทรศัพท์เห็นด้วย หอมให้ดูให้เห็นดิ
ไปแล้ว ไป
และอันนี้มันก็ให้จูบด้วยนะอ่าหอมดิ โน่นอันนี้ให้จูบแล้วนะ
ก็ตรงนั้น
จูบจูบ โอ้โห
แต่
รักกันนะเนี่ยฝั่งนี้ได้ฝั่งนี้นะ
แล้ว
อืม
ทางนี้ด้วย
ถ้าย้อนไม่อยู่หนูต้องรักกันนะโอเคไหม
โอเค โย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 ดีลูก
ถ้าย้อนตายแล้วหนูต้องรักกันสองคนอ่ะโอเคไหมห้ามทะเลาะกันนะ นะ
แต่ มันบัวเลยเหรอ
เออถ้าย้อนตายแบบบอๆนะหนูต้องหนูต้องรักกันนะห้ามทะเลาะกันโอเคไหมอ่ะจูบน้องอีกทีหนึ่งครับ
คุณนี้ดู
เอ อ อือหือฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นน่ะ ฝั่งนู้นน่ะฝั่งนี้ได้ฝั่งนี้น่ะ จูบน้องฝั่งนี้น่ะ
อืมฝั่งนี้
อืม อันนี้อันนี้เหมือนกันนะ อันนี้ฟังฟังฟังย่อพูดก่อน
แม่จ๋า
อันนี้
โย
ถ้าย่อตายไปหนูต้องอย่าทะเลาะกันนะ รักกันนะโอเคไหม
โอเคค่ะ
ไอ้ซาดูอันนี้ดูไอ้อันนี้พูด อันนี้มองกล้องโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคไหม
โอเคค่ะ
เออ อันนี้อันนี้พูดก่อนเร็วๆอันนี้มันยังพูดไม่ได้เลย
แต่เล่เล่แต่ละล่ะ
อ่ะไอ้ซาพูดหนูต้องยอม
แต่เล่เล่แต่ละล่ะ
เน่ ฟังหนูต้องยอมน้องนะโอเคไหมถ้ายอตายไปอยู่อยู่กับมามา
โอเค
หนูก็ต้องยอมน้องโอเคไหม โอเคไหม
ต้อง ให้อายุตรงดอกบานถ้าอายุถึงมากก็เฮ้ยก็มันหายไปไหน มันหายไปไหน
โอเคครับ หนูต้องรักกันนะ
มันหายไปไหนเนี่ย
โอเคนะหนูต้องรักกันนะ
โอเค
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มามานี่มานี่ดิจูบน้องจูบน้องตรงนี้ให้เห็นก่อน เราจูบน้องตรงนี้ให้เห็นก่อน อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้นอนอันนี้นอนอย่างนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้นิซ่ามาจูบนิซ่าจูบ อือหือถ้าย้อนตายไปหนูจะทะเลาะกันนะโอเคไหม
โอเค
สัญญามัน ถ้าทะเลาะกันไอ้อันนี้ต้องขอโทษไอ้จ้าด้วยนะโอเคไหม โอเค แล้วก็ถ้ายอดไอ้นี่ไอ้ซ่าต้อง
ดูอี
นี่ไอ้ซ่าต้องขอโทษไอ้ซ่าไอ้ซ่าต้องขอโทษอันนี้ด้วยนะ
โอเค
โอเคนะ บอกมาพูดได้มาพูดโอเคก่อนเร็ว
เอ้ย เอ้ย
เร็วเร็วเร็วมาพูดโอเคก่อน
โอเคจ้า
อืมอันนี้อันนี้ก็ต้องอันนี้ต้องขอโทษไอ้ช้าด้วยนะ โอเคไหม โอเคไหม โอเคไหมอันนี้ บอกก่อนเออโอเค ไอ้ยัง ขอโทษไอ้ช้าด้วยหนูต้อง หนูต้องหนูต้องรักรักกันนะ โอเคไปเอานะรักกันนะรักอันนี้ด้วย
ไม่ใช่ปะ
รักไอ้ช้าด้วยโอเคบ๊ายบาย อันนี้บ๊ายบายด้วยอันนี้บ๊ายบายด้วยอันนี้บ๊ายบาย